สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆกับช่องสาวชัยภูมิ channel นะคะ วันนี้จะมารีวิว ห้องพักภายในรีสอร์ทของหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามี อะไรเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง และบรรยากาศภายในห้องเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ภายในห้องนะคะ นี่กุ้งก็พักอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ ที่นี่คืนละหกร้อยบาทนะคะ เครื่องอำนวยความสะดวกก็จะมี นะคะ เตียงนอนเป็นห้องแอร์นะคะ เย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีทีวี ตู้เย็นนะคะ พัดลม นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ มีโต๊ะกินข้าว มีชั้นวางของแขวนเสื้อผ้าได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะมาพักผ่อนหรือว่ามารักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะคะ สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ คุณหมอปลามีรีสอร์ทรับรองนะคะ คืนละหกร้อยบาทนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็จะมีห้องรวมอยู่ที่ตึกหน้านะคะ เพื่อนๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มีอาหารกลางวัน เอ้ย อาหารเช้ากับอาหารเย็นนะคะ เลี้ยงสองมื้อนะคะ เลี้ยงฟรีนะคะเพื่อนๆ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น สวนฝรั่งคุณหมอนะคะ พ่อคุณหมอปลาดูแลอยู่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะทานก็สามารถขอซื้อจากคุณพ่อหมอปลาได้เลยนะคะ ถุงละยี่สิบบาท โอ้โห ได้เป็นสิบลูกเลยนะคะเพื่อนๆ มะละกออะไรนี่แกก็ไม่ห่วงนะคะ สามารถเด็ดมาทานได้ ตำส้มตำหรือทำอะไรก็ได้นะคะ บรรยากาศชายทุ่งนะคะ ข้างหลัง ตื่นขึ้นมาก็รับ อากาศดีๆเลยนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดู เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากมาพักนะคะ มารีวิวให้ดูกันนะคะ ที่นอนก็ อ๋อ วันนี้สีแดงนะคะ จะมีพี่ๆจิตอาสานะคะ มาเปลี่ยนให้ทุกๆเจ็ดวันนะคะ เพื่อนๆ สำหรับที่นอนผ้าปูที่นอนเอย หมอนเอย ผ้าห่มเอยนะคะ จะมีพี่ๆจิตอาสามาเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดให้นะคะ เพื่อนๆ มีทีวี มีตู้เย็น มีห้องแอร์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มียาสมุนไพรพริกไทยดำนะคะ น้ำพริกไทยต้มนะคะ เพื่อนๆ ทานแล้วหน้าใสมาก เป็นยา ระบาย เป็นยา ขับลมขับอะไรนะคะ ดีมากนะคะ สรรพคุณเขาดีมาก พริกไทยของหมอปลานะคะ ช่วยขับของเสียช่วยลดน้ำหนักได้หมดเลยนะคะ ทานแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณดีขึ้นนะคะ สาวชัยภูมิก็ทานทุกวันนะคะ เพื่อนๆ สะอาดสะอ้านมาก เพราะว่ามีพี่ๆจิตอาสามาดูแลให้นะคะ ทุกๆอาทิตย์เลย ข้างหลังก็บรรยากาศดีนะคะ มองจากมุมนี้นะคะ เป็นชายทุ่ง มีนาข้าว มีสวนฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่าง คุณหมอก็ใจดีนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นสวนต้นไม้นะคะ บรรยากาศดีมาก นั่งจิบกาแฟเบาๆนะคะ ยามเช้า นี่นะคะ โดยรวมนะคะ เพื่อนๆ สะอาดมาก น่าอยู่มากนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมาก เย็นไม่พอมีพัดลมให้ด้วยนะคะ <laughs> ที่สาวชัยภูมิชอบมากที่สุดก็ ก็เห็นจะเป็นน้ำพริกไทยดำนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยเรื่องหุ่น ระบบย่อยอาหารนะคะ ได้ดีมาก เพื่อนๆท่านใดสนใจมาพักติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องสาวชัยภูมิ Channel นะคะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ